สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ ก็จริงๆวันนี้ อยากจะมา รีวิวนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะครบ 4 ปีแล้วนะครับ 4 ปีแล้วในฐานะที่ผมเนี่ยนะครับเป็นเทรดเดอร์นะครับ full time เลยนะครับ ก็เป็นเทรดเดอร์นะครับที่เทรดในตลาดforeign exchange นะครับ แล้วก็ตลาดทองคำ นะครับตลาดคริปโตเนาะแล้วก็เทรดทั้งพอร์ตจริงนะครับ แล้วก็เทรดทั้งพอร์ตกองทุนนะครับ ถ้าวันนี้คลิปที่ลงอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นการรีวิวชีวิตตัวเองนะครับ ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะ แล้วก็ถ้ากลั่นมาเป็นข้อๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าได้กี่ข้อด้วย เพราะว่าคลิปเนี้ยไม่มีสคริปต์นะครับ อะไรบ้างที่ต้องสำคัญเนาะในฐานะของเทรดเดอร์อาชีพเนี่ยจะต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับที่คิดว่าเป็นอันดับที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือ จงประเมินความเสี่ยงให้ครอบคลุมก่อนที่จะเข้าเทรดนะครับ การประเมินความเสี่ยงให้ครอบคลุมก่อนที่จะเข้าเทรดเนี่ยอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ดีกว่าว่า เวลาที่เราเทรดใช่ไหมครับเทรดเดอร์โดยปกติแล้วเนี่ยอพอเราเข้า setup ใช่ไหมเราก็จะกดหลอตในการเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าเทรดในแพลตฟอร์มcTrader หรือว่า MT4 MT5 นะครับ หรือว่า MatTrader นะครับ เราก็จะออกหลอตทุกครั้งที่เราออกหลอตอะสิ่งหนึ่งที่เราควรจะตระหนักรู้สม่ำเสมอเลยนั่นก็คือ เราจำเป็นอย่างมากที่จะต้องคิดถึงการสูญเสียก่อนการได้รับนะครับ การสูญเสียก่อนการได้รับก็คือ ถ้าเกิดว่าไม้เนี้ยเราเสีย 100 เหรียญเราต้องยอมรับให้ได้ และต้องกล้าที่จะ stop loss เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าที่จะ stop loss เนี่ยเราจะเสียไม้ที่อาจจะทำให้สภาวะจิตใจเราอะมีปัญหา เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 คือ คิดถึงความเสี่ยงก่อนผลตอบแทนเสมอนะครับ และนี่ก็จะทำให้การเทรดของเรานั้นดีขึ้นได้แน่นอนนะครับ ข้อที่ 2 ครับเทคนิคนั้นสำคัญ ความรู้ในเชิงเทคนิคสำคัญ แต่ บางครั้งตลาดก็ไม่ได้ให้ตามเทคนิคที่เรามี เรารู้ว่าเทรดเดอร์โดยส่วนใหญ่ในบ้านเราอะที่ผมได้มีโอกาสไปพบเจอเนาะไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์ชาวมาเลเซียเทรดเดอร์ชาวไทยนะครับ หรือว่าเทรดเดอร์ชาวต่างประเทศที่ ผมทำงานด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเขาเนี่ยเขาทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์อาชีพเนี่ย เราทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันมี setup การเทรด ซึ่ง setup การเทรดอะบางครั้งอะ มันอาจจะไม่ให้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ ก็คือมันไม่อาจถูก 100%เพราะฉะนั้นจึงกลับมาที่ข้อแรกนั่นก็คือ ไม่ว่า setup นั้นจะถูกหรือ setup นั้นจะผิดด้วยเหตุผลในเชิงของตลาดไม่ได้ให้แล้วเนี่ย จงประเมินความเสี่ยงไว้เสมอนะครับ จงประเมินความเสี่ยงไว้เสมอนะครับ ทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้ เพราะว่า เทรดเดอร์ส่วนใหญ่อะเราเทรดแต่ทองคำใช่ไหม แล้ว setup บางคนอะก็คือเป็น setup sideway sell เจอแนวต้าน sell เจอแนวรับ buy หรือบางคนอาจจะเป็น setup การเทรดแบบ trend follow ก็คือเกิดแนวโน้ม แล้วเข้าตามแนวโน้มนั้นๆ แต่ว่าในบางครั้งตลาดอาจจะมีการแสดง behavior หรือพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับสภาวะของ setup ที่เรามี เราก็อาจจะแพ้ได้ เพราะฉะนั้น setup ไม่ใช่ทุกสิ่ง กลับไปที่ข้อ 1 ประเมินความเสี่ยงนะครับ ข้อที่ 3 ครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์อาชีพเนี่ย อย่าดีไซน์แค่การทำงาน แต่จงดีไซน์ชีวิตให้เหมาะสมกับสถานะของการเป็นเทรดเดอร์นะครับ อ่ะ เรามาขยายความภาพนี้กันดีกว่า เทรดเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะเก็งกำไรจากความผันผวนราคาของสินค้า แล้วก็เชื่อเลยว่าหลายคนก็จะใช้วิธีการเก็งกำไรในรูปแบบของการมี leverage leverage เนี่ยคือลักษณะของการที่โบรกเกอร์เนี่ยให้ margin ในการทำให้เราเนี่ยเทรดในวงเงินในระดับ 10 100 หรือ 1,000 เท่าของเงินทุนที่เรามีอยู่ ซึ่งก็คือ leverage 1ต่อ100 leverage 1ต่อ500 หรือ leverage ต่อ1 1ต่อ 1,000 มันเหมือนกับการที่เราอ่ะมีตัวคูณที่ทำให้เราอ่ะทำกำไรได้เยอะ แม้เราอ่ะจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ทุกอย่างมันคือ zero sum game ครับ มันสามารถทำกำไรได้เยอะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะสูญเสียได้เยอะด้วยเช่นกัน เราอาจจะล้างพอร์ตไม่มีนะครับ การแบบไม่ขายไม่ขาดทุนอะเรามีโอกาสที่จะล้างพอร์ตได้ เพราะว่าเราเทรด contract for difference นะครับ ไม่ใช่ถือสินค้านั้นนะครับ มันจึงกลับมาที่ความเข้าใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องดีไซน์ชีวิต การดีไซน์ชีวิตคืออะไร การดีไซน์ชีวิตคือ ถ้าเกิดว่าเรา management แบบนี้ เราเทรดเทคนิคแบบนี้ เวลาที่เราได้กำไรมาเนี่ย เราต้องจัดสรรกำไรให้ดีๆนะครับ การจัดสรรกำไรให้ดีๆที่ผมพูดถึงก็คือเราจะต้องแบ่งเงินใช้ชีวิตในแบบที่เราสามารถที่จะมีแผนสำรองในการเทรดเสมอ เพราะทุกๆการเทรดไม่ได้แปลว่าเราจะได้ตังค์ แต่ถ้าเรามีแผนดีไซน์การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย หรือการดีไซน์ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาวะนั้นๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์การยืดหยุ่นในการเพิ่มลด position ได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นของผมเนี่ยพอเป็นเทรดเดอร์อาชีพในช่วงแรกๆเนี่ยก็เทรดในลักษณะของ day trading แล้วก็ เทรดเยอะมากนะครับ พอหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีกระแสเงินสด เก็บเป็นการเทรดแบบ run trend trend follow เนี่ย ผมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงจากการที่ อยู่หน้าจอตลอดเนี่ย ก็รอให้สินค้านั้นเป็นเทรนแล้วหาจังหวะเข้าในจุดที่มันเป็นต้นเทรนกลางเทรนแล้วก็ไปเก็บปลายเทรน ซึ่ง พอผมดีไซน์ชีวิตแบบนี้เนี่ย มันทำให้ผมมีเวลามากขึ้นพอผมมีเวลามากขึ้น ผมก็ต้องฝึกที่จะดีไซน์กำไร ฝึกที่จะนำเงินไปต่อยอดเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผมได้กำไรเนี่ย ผมจะแบ่งเงินครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ 50%เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพอร์ต prop trade เนาะเราแบ่งกำไรครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาไป invest ในตลาดที่เป็น non leverage นะครับ แล้วผมจะใช้เงินเนี่ยแค่ 10%นะครับ ของรายได้จากการเทรด ส่วนที่เหลือผมก็จะเก็บเป็นเงินสดสำรองนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ หา งานที่ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยให้ generate cash flow หรือว่า income ที่เพิ่มขึ้น เพราะนั้นผมเป็นเทรดเดอร์อาชีพเช่นกัน แต่ในขณะเดียวกันผมก็มี cash flow จากการเริ่มที่จะ build business หรือว่านำเงินไปลงทุนแล้วก็ต่อยอดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ น่าจะข้อที่ 4 แล้วนะครับ จงรักษาสมดุลทางจิตใจ เพราะไม่ใช่แค่ปัจจัยในเชิงกราฟหรือ management ที่ทำให้เราล้างพอร์ต แต่บางครั้ง อาการที่เราไม่สมดุลทางอารมณ์ ก็สามารถทำให้เราพอร์ตแตกได้ด้วยเช่นกัน การไม่สมดุลอารมณ์คือปัญหาอะไรหนึ่งคือปัญหาเช่น คุณทะเลาะกับแฟน ปัญหาเช่น ที่ผมพบเจอนะคือนอนดึกพักผ่อนน้อยทำให้handle อารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ อาจจะอยู่ในช่วงที่มีความเครียดเยอะ มีความกลัวนะครับ อยู่ในสภาวะที่ ทำให้เราไม่สามารถที่จะมีอำนาจการตัดสินใจ 100% เพราะฉะนั้นการ hold position การ handle position จังหวะในการเข้าเทรดในบางครั้งมันหลุด ไอ้จังหวะที่มันหลุดเนี่ยแหละ คือสิ่งที่ผมใช้คำว่า มีโอกาสที่จะเป็นหายนะในชีวิตได้ เพราะด้วยตลาดที่มันเป็น leverage เนี่ย บางครั้งการที่เราไม่สามารถ control อารมณ์เพียงครั้งเดียวเนี่ย เพียงครั้งเดียวเนี่ย ก็สามารถทำให้พอร์ตเราอะแตกย่อยยับได้ เพราะฉะนั้นหาวิธีการในการ ควบคุมอารมณ์ตัวเองเนาะ สิ่งที่ผมทำก็คือการนั่งสมาธิ ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ฟิตเนสวันหนึ่งชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ หาวิธีการนะครับไปท่องเที่ยวเนาะซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนมีชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงนะครับหรือบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวก็คืออาจจะมีน้องหมาน้องแมวนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็คือข้อที่4นะครับ แล้วก็ข้อที่5นะครับผมคิดว่าข้อนี้สำคัญพอๆกัน จงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับการพัฒนาตัวเองเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า 1. พัฒนาในเชิงความรู้ เพราะว่า วันที่ผมอัดเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 28 เมษายนนะครับ เราผ่านช่วงของทองคำที่ break all time high ที่ไม่มี stat ไหนที่เกิดขึ้นในโลกเลยไม่มี Data ไม่มี stat เห็นทอง break all time high แบบ เฉยๆนะครับเราเห็นการ halving ของ Bitcoin เนาะ เราเริ่มเห็นหลายๆ Product มีการจ่อ break all time high แล้วก็บาง Product ก็จ่อหลุด lower low การที่เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยมันทำให้เราไม่มีอีโก้ การที่เราไม่มีอีโก้นั้น ทำให้เราระมัดระวังและมีสติตลอดเวลา และการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันแบ่งเป็น2ฝั่งฝั่ง logic กับฝั่ง psychology ให้พัฒนา2เรื่องนี้ไปพร้อมกัน เพราะบางครั้ง ศิลปะในการเทรดก็จำเป็นเป็นอย่างมากนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าในตลอด 4 ปีของเทรดเดอร์ที่ ผมไม่ได้ทำกำไรเยอะนะ แต่ผมว่าผม stable ระดับหนึ่งที่พอเลี้ยงตัวเองได้ ก็เลยอยากจะมาแชร์คุณค่าให้กับเพื่อนๆว่า เนี่ย การเป็นเทรดเดอร์เนี่ย มันยอดเยี่ยมนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเป็นได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ